เราต้องทำการศึกษาให้บีบเข้ามา บีบวงจำกัดเข้ามาใกล้ๆไม่งั้น พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าความรู้นี่มันมาก กว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน เรา เชื่อดีไร้ขีดจำกัดและถูกต้องแล้วเพราะความรู้มันมากมายก่ายกอง สุนทรภู่บอก รู้อะไรก็ให้รู้เถิด อะไรแต่
เป็นความประทับใจสำหรับนักศึกษาทุกคนนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีได้มาร่วมบันทึกภาพในวันนี้ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านค่ะทำตัว L ให้นิดนึงได้ไหมคะ สัญลักษณ์ใหม่ของสกลค่ะ Learning Encouragement นะคะ ส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะก็ จากท่านประธานในพิธี ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้รางวัลนะ ส่งคืนด้วย เอาไว้ใช้ในโครงการ ให้เป็นหน่วยที่จะส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียนแล้วก็ประชาชนในทุกๆใช่ค่ะ ท่านผู้ ท่านผู้อำนวยการสกลประจำจังหวัดระยอง ท่านประธานในพิธีและ
ทรงเสด็จแหลมระยองอาณาเขตก่อนไกลเจ้าเมืองระยอง เข้าเฝ้าพระตาสมุกทูลเกล้า ขึ้นถวายอีกคราวทรงเรือพระที่นั่งประทับฝั่งบ้านเพ ทะเลใสพระราชทานผ้านี้ อีกหนที่คลองกลูนชายชน บันทึกไว้
กับห้องเรียนสีขาวทั้งหมดเลยค่ะ เด็กๆทำค่ะ ก็จะเห็นว่าสภาพตามที่เด็กทำมาค่ะ
ลำดับเลยเวทีให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ อันนี้คืออันนี้เป็น อ่าน้องเรียนค่ะน้องเรียน เรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับกราบขอบคุณท่านประธานครับสำหรับ
น้องน้องทุเรียนน้องทุเรียนนำเสนออะไรหน่อยไหมคะ
ใช้ใหญ่ได้ค่ะ แต่อันนี้เขาจำลองมาเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะทิ้งขยะได้เลยค่ะ เปลี่ยนค่ะ อันนี้จะเป็นสื่อ
การในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านฉางนะครับ ซึ่งในวันนี้ได้นำอ่า
You know, you know ว่าฉันคิดถึงเธอ so pick up the phone, turn me on. See I've been through shit. Let me see your face. You know that I can wait up. ใจจะเป็นเสือของ my baby ไม่ต้องทำอะไร boy you fit in me ก็เราเข้ากันได้มันแบบกำลังดี I'm up everything, you're my baby T. Boy, you are my baby T. Boy, you are my baby T. เราเข้ากันได้มันแบบกำลังดี You are my baby T.
แก้วปิ้งขา
โห ขวัญคลุ้งชะขายดีไหมจ้า
ขายดีขายดี ชื่อเรียกตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรง ไม่แพงด้วยสิ ซื้อไม่ซื้อไม่มีไก่เลี้ยงซื้อไม่ทำมาอย่าไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่มีไก่บ้านเนื้อมันอร่อย ไม่ทันมาเท่านี้จะซื้อมาสิจะซื้อหนูหน่อยอร่อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่
A little bit better. Oh, I'm talking to the girl in the mirror, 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 girl in the mirror. Oh, I go to sleep at night with a smile on my face, 'cause I know who I am and I can never be replaced. So go ahead, be proud, be different. Hey, that's what makes you one out of a million. Whoa, mama, she said, Yeah.
ของเราอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ได้เปิดพื้นที่เปิดเวทีให้ดำเนิน